ยิ้มกับน้องวินหน่อย
น้องวินปวดที่ก็เลยได้อาบน้ำเลย
อ่ะน้องวินจ่าอันลูกจ่าอันกลับมาหน่อย
อ่าน
อ่ะโบกมือ โบกมือใส่กรงแล้ว
มองอากงก่อน
อ่ะยาวโซยาวโซ
แล้วโสเลย
เร็วยาวโซ
เดี๋ยวส่งไปให้ป๊าป๊าดูเอาไว้ให้ป๊าป๊าก่อน
โอเค โอเค เอ้ย
มาก่อน
<laughs> เมื่อวานนี้ happy มากเลยใช่ไหมลูกไปหาเหล่ามาใช่ไหม ขอพรเหล่ามาได้สอบได้ที่หนึ่งใช่ไหมลูก เห็นเท้าเห็นเท้า
อ้าวไหนบอกว่าจะดูอันนั้น
อ่ะ เอาน้องวินหอมแก้มเรามาเออหอมแก้มมาก่อน ชิงชิงเข้ามา เออเป็นเด็กดีก่อนที่ลูกเป็นเด็กดีอ่ะชิงชิงมา มาครับหอมหอมครับ เฮ้ย อ่ะถ้างั้นหอมกง อ่ะถ้างั้นหอมกง เออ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  อ่ะหอมกงหอมกงหอมกง อ่ะหอมมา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  อืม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 เอาเอาเป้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 าให้กงดูหน่อย เป้าเป้ามาครับ
อ่ะป้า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 เอ้ยเอ้ย
อ่ะเป้าเป้ามาเอ้ยเอ้ยเอ้ยหัวแตกปะ
ค่ะรักค่ะอาบน้ำให้ เพิ่นอามาบอกหน่อยเพิ่นสิล้างตัวเอง ว่าท่านถึง
ใจไหลใจไหล เออ
ตัวนี้ อามารู้ไหมว่าอะไรสีเลย
อ่า
หมุนหมุนออกมาเออมัน
ถูกต้องแล้วลูก
ทั้งหล่อทั้ง
ไม่อยู่ฟังนะ
ค่ะร้องแต่คุณยายพริกป่นไม่งอแงเพราะงั้นน้องวินก็ต้องคนรักมากๆเพราะไม่งอแง
ทั้งหล่อ รู้ไหมน้องวิน เนี่ย พี่ป่นนี่ลูกค้าของจะถามหาพี่ป่นทุกคนเลย
น้องวินรักเรามากน้องวินรักเรากูเรากิม
ไม่ไม่
นี่นั่นน่ะลูก ชะนีมันร้องวับผมสี
อืม
น้ำตาล
เดี๋ยวอ่ะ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  เอ มาครับ ป้าตรงมีอยู่
นั่งทำงานตรงนี้ประจำก็เอาเย็นให้อาม่า
เออ เจ้าถามเขาเราบอกว่าเข้าใจกันเราคือป้าแม่นอนผู้เดียวด้วยนี่
นี่คุณป้าเนาะท่านรู้ท่านนอน แต่ก็นอนอยู่ ให้เรามาให้เรามากินอะไร
ว่ามื้อนี้ว่าสิมานอนมันว่า
กินน้ำ
เออ ให้แม่เอาบ่เอาน้ำบ่
โอ้ กินหลายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
เขาไปบอกสะสมนั่นแหละ ได้ยินว่าเจ้าสิมานอนก็เลยว่า
แม่ไปบอกไอ้พูดพูดว่าจะเทศจะนอนบอก
เลยเลยไปบอกไอ้พูดว่า มื้อนี้เราว่าสิมานอนแล้วซั่น
อืม ว่าสันเทศก็นอนนั่นแม่
มันไปถือเบอร์กับมัน
เดี๋ยวโทรหา ไอ้ไข่มุกก็ยังมาไอ้พูดเมื่ออาบน้ำเดี๋ยว
อุ่นอุ่น
ได้กินนมนั่นไปลูก
อืม คือไหนแม่
เอา
มันเด็กติ้งแต่ว่าแต่ว่า
แม่คิดว่า
ป้ายดูจะดูแต่ได้แต่ได้ มาเด็กติ้งแต่ว่า
นั่นก่อน แม่บ่กิน
Yellow
แม่อิ่ม
ไป
red
อิ่ม
คำเดียวใส่หวานกับใส่
Have rainbow.
White.
มันอิ่มแห้งโพด
Rainbow white.
Monday, Tuesday, Wednesday.
อันนี้ใส่หวาน ใส่หวานบักพร้าวเรียนเรียนอันนี้ถึงมาทำไป มันก็เลยมันก็เฉยแล้วก็
โลกก็สิแม่น
อันจัดหวานอยู่หันเนี่ย
ยืนดีๆยืนนิ่งๆไม่เอา
อร่อยมากครับ
พูดดีๆ
น้องวินกลับนะคะ
พูดพูดดีๆถึงว่าเก่ง
บอกอร่อยมากก่อนลูก
พูดดีๆแล้วเอาเรามาให้อ่างเปาเว้ย
อาย
เดี๋ยวเรามาให้อ่างเปาพูดดีๆ
อาย อายอร่อยมาก
บอกคุณจัก
มาน้องวินมามาใจเจนมาบ๊ายบายแล้วมา
Da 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 da
กระเป๋าตังค์ไป
ไม่วิ่งแบบนี้ครับไม่มี
da da da
มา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 เอารางวัล
กราบสวยๆนะท่านได้
เอาไหม เอาไหม
ไปกราบตักนะ
กราบสวยๆ
เอาไหมครับ
ดีไหมนี่ ดีไหมนี่ เอาไหม
เอาไหมครับ
เอาครับพูดไม่พยักหน้า
ทำยังไงเอาลูก
นะสวัสดีงามๆ
ขอบคุณครับ
กราบตากเอาเหล่ามาด้วยกราบก่อนลูกกราบ
กราบลง
กราบกราบก่อน
ครับ กราบเป้าเป้าด้วย
เป้าเป้าด้วย
โอ้ยก็แน่นแท้
อยู่ในนั้น
นี่ยังนอนนี่ก็
ป๊าป๊าอยู่ใน
อ๋อ
จังเลย
ถุงมาใส่อันนี้ซื่อๆ
นั้นทำไม